ไม่ได้การ ตัดกำลังวังชาของมลายการผู้นี้ ไม่มากก็น้อย ข้าพเจ้าหนุมานมีแผนสอง ในเมื่อตัวมันลื่นเหมือนดังกับปลาไหล มองไปนะเบื้องหน้า มีท้องทะเล พร้อมด้วยหาดทรายแก้วข้าพเจ้าหนุมานผู้นี้ จะหลอกล่อมลายกันไปยังหาดทราย ได้ทีได้ท่าเมื่อไหร่จะใช้หาดทรายนั้นซัดลงไปในร่างของมลายการจะดีกว่า
ด้วยสติปัญญาของศรีหนุมานครับหลอกล่อตัวยักษ์บริกันมุ่งหน้ายังชายหาด
ไอ้กูเลยสุนวย ถ้าวันนี้มึงหามันไม่พบนะ มึงเนี่ยตายเอง
ดูแบบอะไรกัน
ไม่เอ่ย
ข้าพเจ้าหนุมานขอเตือนท่านเป็นครั้งสุดท้าย ยกกองทัพกลับไปประเดี๋ยวชีวิตจะหาไม่
ไอ้หนุมาน มึงคิดว่ามึงเก่งเหรอวะ ที่คิด จะฆ่ากูนี่มึงพากูมาที่นี่หาดทรายใช่ไหม
เอาสิวะ
ทรายเนี่ยมันขุดง่าย ที่แห่งเนี้ยแหละ ก็เป็นจุดฝังศพของมึง
เอามาสิวะ มา
เฮ้ย นี่มันทรายนี่วะ
ทำไมวะ
ไอ้หนุมาน มึงไม่ใช่ลูกผู้ชายชาติทหาร สู้กูไม่ได้ กับใช้วิธีสมบัติที่เหรอ
ถ้าแกอยากลอง ถ้าอยากลองก็เข้ามา
ไป เออเนี่ยทราย
ทำไม
เป็นไร
เอา
เป็นไร
ขาอ่อน
เฮียทราย เห็นไหมน้ำตาหรือไง ไอ้หนุมาน มึงใช้วิธีสกปรกนี่วะ มา
โอ้ย ดีๆสิว่า เชิญครับ แต่แล้วบรรยากาศถึงแก่ความตายครับท่านผู้ชม
ครั้นจะขอย้อนกลับมาถึงณกรุงพระนครลงกากล่าวถึงณท้องพระโรงหลวง พบกับ นางมณโฑ พระเหสีฝ่ายขวาของมหาราช ท้าวทศกัณฐ์รับบทบาทโดย นางเอกน้ำลึกจอบแบบพิญญาครับ และติดตามไปด้วยนี่นะครับ ชนวนเหตุสงครามระหว่างอสุรวงศ์พงยักษ์ กับเราวานอน ให้นามว่ามหาราชท้าวทศกัณฐ์ ผู้มี10 หน้า20 พระหัตถ์ รับบทบาทโดยดาวร้ายชาติตะวันทวีสิน
ท้าว ลาพนาสูล สุลิวงศ์ เสด็จออกสำราญองค์ เนื้ออาจ พงไพ บูรณ์
เผย
เสนา เข้าเฝ้า พระ มูล องค์เท้า ราพนาสูรพางคำหนึ่ง ถึงสงคราม
เผย โอเลย
ว่าสิบนิ้วขอวันทยา ท่านเจ้าภาพเจ้าขา ยักมาขอวอนไว้ แม่คุณเอ๋ย ถ้าผิดพลาดพลั้งไปนั้น ขอขมาท่านไอ้ว่าทั้งหลาย ว่าหาลิวงศ์องค์ทศกัณฐ์อุ้มพันผลพักพำนักร่างกาย ลงการาชฐาน เหล่าพ่องวงวานยักษ์ก็มีมากมาย ยักษ์ เมียหลวงอีกทั้งมีเมียน้อย นางบำเรอเป็นร้อยไม่พอพระไทยวันหนึ่งเสด็จว่าใครฆ่า ไปลักสีดาเมียพระรามมาไว้ อยู่กับมณโฑแม่โสภา ฟังพัสดานี้มาฟ้าใส
ให้ฟังคำภาษา เมีย ให้ฟังคำภาษา เมีย มุนโทเทวีนึกเจ็บในใจ ว่าพอสีดาชมยอง ที่เจ้าองค์ลักพามาไว้ จึงเกิดสงครามตามมาติด ตามไปชิดติดเวียงชัย โอ้ย ถวายบังคมไหมคะเสด็จพี่
สิ่งใดล้ำคำใดเลิศ พรใดเป็นพรอันแสนประเสริฐจงมีแด่เจ้ามณโฑ อัครราชินีแห่งกรุงลงกามณโฑเจ้าเอ๋ยนับตั้งแต่ศึกสงครามบังเกิดขึ้นมีว่างเว้นแต่ละวันสร้างความตลกตกใจ และความขัดแค้นใจกับพี่ทศกัณฐ์เหลือเกินมณโฑจะมีอะไรจะช่วยพี่บ้างได้น้อง
เดี๋ยวพระองค์
เสด็จพี่ศึกสงครามที่เกิดในครั้งนี้เป็นเพราะองคบดีสีดาทำไมล่ะไม่คะเจ้าพี่ส่งเมียเขาคืนไปศึกสงครามก็ยุติแล้วนะไหมคะ
มณโฑเจ้าเอ๋ยการครั้งนี้พี่ทศกัณฐ์เป็นผู้ก่อพี่ก็จะสารด้วยมือของพี่ให้สำเร็จไปเองมณโฑเจ้าคอยฟังบัญชาจากพี่ทศกัณฐ์ผู้เป็นอัครราชาแห่งกรุงลงกา
ถวายบังคมพระเจ้าข้าหม่อมพ่อทศกัณฐ์
มีเรื่องอะไรอย่างนั้นหรือ
ครับผมอยากจะบอกว่า
บอกว่า
แขกที่เขามาดูหรือว่าคนที่เขาตีระนาดหรือเนี่ยเขาใส่แมสกันอ่ะแล้วทำไมหลวงพ่อไม่ใส่ครับ
ไม่ใส่
ไม่ใส่ไม่เป็นไรครับผมมีนี่ครับ
มีอะไร
เจลล้างมือครับ
อ๋อเจ้าล้างมือ นี่มึงมาจากสบคป่ะเนี่ย
แน่นอนครับ
โอ้โหคณะรัฐบาลส่งมาเลย
โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระเจ้าค่ะ
มีอะไรมึงชื่ออะไรแนะนำตัวก่อน
ตัวรวยช่วยด้วยพระเจ้าค่ะ
การรวยถวยหน่วยมุ่งหน้ามาหาข้ามีสิ่งหนึ่งประการใดเร่งแจ้งแถลงมา
ขนาดนี้พระรายการลูกพระองค์ได้ถึงแต่ความตายแล้วพระเจ้าค่ะ
ไม่ความจริงหรอวะ
ความจริงพระเจ้าค่ะ
โธ่
ด้วยทราบว่าลูกชายบรรยาการนั้นถึงแก่ความตาย มหาราชผู้ยิ่งใหญ่อย่างท้าวทศกัณฐ์ต้องร่ำไห้อยู่ไปมาดูสิครับท่านผู้ชมครับว่าทศกัณฐ์ผู้นี้จะทำยังไงเหตุการณ์ต่อไป
ฟังคำปราศัยเออแขนใจนักนะ เออ ฟังเสนาอย่าช้าใหญ่ เออ เงยจัดกองทัพมา เจ้าเอ๋ยเตรียมกองทัพให้พร้อมแสดงว่ามันยกกองทัพมาหมายจะก่อกรด้วยกับกูทศกัณฐ์ พร้อมหรือยังวะครับ สั่งทหารอย่าช้าใหญ่ เอ่ยเคลื่อนโยธา เอ่ย จะยกทัพไปเข่นฆ่า เอ่ยพวกมนุษย์ เอ่ย ให้วายปาน มนโทจ๋า เกิดสงครามมาชิดติดลงกาพี่เองทศกัณฐ์จะเป็นแม่ทัพนายกองเคลื่อนกองทัพออกไปนะน้องขอให้เจ้าดูแลนครลงกาให้ดี
ถ้าฉะนั้นหม่อมฉันขอให้เสด็จพี่มีชัยชนะกลับมานะเพคะ ลอยชัยให้พอ
พร้อมแล้วใช่ไหมว่ากองทัพ วันนี้แหละ จะประกาศชัยชนะต่อเจ้าพระราม
ให้พี่ถาวร วัฒนา ระวังพงเอาไว้ให้ดี ภัยลีมีมากนะ ฉันทูลลาไหมคะเจ้าพี่
ลุกจากปางรักชัชวาล ท้าวทศกัณฐ์เอ้ยจะเคลื่อนโยธา แววข่าวเขาหมู่ข้าศึกผ่านทึกมาเมืองเป็นเรื่องหนักมาตัดสั่งพหลพลยักษ์ให้คึกคักรีบลุกอาวุธครบ จะยกทัพพิชิตติดเป้าไม้ลิงลอยตัวเด่นให้เป็นศพมาตัดสั่งพหลพลลบเอ้าพอครบทัพรีบไปรับมือ
ด้วยความโมโหโกธา มหาราชท้าวทศกัณฐ์นั้น จึงจัดสั่งให้ทหา ทีมพหลพลกบ วันนี้ เขาจะออกทำศึกสงครามด้วยตัวของเขาเอง ครับ ทีมงานครับค่าใดครับอย่าลืมเรียกใช้โขนสดจะร้อยทองย้อยลูกหัวไผ่ครับที่เบอร์0848911335หรือติดต่อคุณบอยครับผมรับรองว่าราคาไม่แพงอย่างที่ท่านคิดครับ